เส้นทางเข้าบ้านครูย๊ะนะคะทุกคน จากห้วยน้ำขาวนะคะ ไปเกาะลันตา ถ้าเป็นแต่แรกนี่ โอ้ย เส้นทางนี้เปลี่ยวนัดทุกคน อันตรายมากนะคะ ถ้าขี่กลางคืน แต่ปัจจุบันนี้ก็คือมีไฟส่องสว่างตลอดทางเลยทุกคน แต่แรกนี่คือสองข้างทางจะมีต้นสนนะคะ ต้นสนสองข้างทางคือ ถ้าพูดถึงความสวยนี่สวยมากนะคะ แล้วถึงกับไฟข้างทางนี่ไม่มีแต่แรกนะ ถึงมันก็เลยแลมืดมาก เปลี่ยวสุดๆ เส้นนี้ ตอนนี้ยังอยู่ในเขตของอำเภอคลองท่อม แถวนี้ก็จะเรียกว่าบ้านทุ่งเสม็ดนะคะ บ้านทุ่งเสม็ดจะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายในเส้นทางนี้นะคะทุกคน ของอำเภอคลองท่อม พ้นจากบ้านทุ่งเสม็ดก็จะไปถึงสะพานคลองยาง เดี๋ยวเรายังไม่ถึงทีนะ ตรงนี้เป็นโค้ง อ้าว ไม่ถึงทีทุกคน ตุย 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 เนี่ย ใกล้จะถึงโค้งทุ่งเม็ดแล้ว ตรงที่โค้งทุ่งเม็ดนะคะ มันจะมีโรงเรียนบ้านทุ่งเสม็ด แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่ไงทุกคน ตรงนี้ก็คือโค้งทุ่งเม็ดนะ โรงเรียนบ้านทุ่งเสม็ดนะคะ ตรงนี้ห่างจากบ้านครูย๊ะประมาณสัก 12 โลได้แถวนี้นะคะ ตรงเนี้ย โอ้ย โอ้ย โค้ง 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 โอ้ย ซ้ายเลยกับโค้งขวา ซ้ายมือนะคะ ตรงนี้จะเป็น บ่อกุ้งไหมบ้าง <laughs> หลงเลย หลงเลย บ้านเองก็หลงเลยทุกคน เดี๋ยวไม่ถึงที บ่อกุ้งไม่ถึงทีนะ นี่ อ้าว ยังไม่ถึงทีแล้วนี่วะ นี่จริงๆ แล้วซ้ายมือจะเป็นบ่อกุ้งนะคะทุกคน เดี๋ยวพอพ้นโค้งนี้ พ้นโค้งนี้ พ้นโค้งหน้า เราก็จะขึ้น มันก็จะสิ้นสุดเขตนะคะ ของอำเภอคลองท่อมในถนนเส้นนี้นะคะทุกคน ไม่รู้ พี่หลอกไม่เว้ย เราไม่อ้อนถูกหลอกตีปันนี่ นี่ พ้นโค้งนี้นะคะ เราก็จะขึ้นผ่านคลองยาง มันก็จะเป็นเส้นสิ้นสุดของอำเภอคลองท่อมนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน แป๊บหนึ่ง นี่ไง เข้าเขตอำนาจสอบสวนอำเภอเกาะลันตานะคะ เข้าเขตอำนาจสอบสวนของ สภ. เกาะกลางเลยทุกคน ข้างล่างจะเป็นน้ำเค็มนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าผ่านคลองยาง ครูย๊ะก็เข้าเขตอำเภอเกาะลันตาอย่างเป็นทางการนะคะ โอ้ย จากตรงนี้ไปบ้านอีกประมาณสัก 4 โลได้ทุกคน เดี๋ยวค่อยถ่ายให้แลนะ ปากทางเข้าบ้านหลาวว่ามันจะลึกลับซับซ้อนสักขนาดไหน นี่ทุกคน ปากทางเข้าบ้านครูย๊ะ เลยตลาด เลยลาดสี่แยกมานิดนึงนะคะ จากตัวลาดเข้าไปข้างในก็ประมาณ 2-3 โลได้ทุกคน แม่อ้อนได้เช็คระยะแบบจริงจังนะคะนี่ ใช้คำว่าประมาณ 2-3 กิโล ตอนนี้ยังมีไฟทุกคน ตรงนี้ยังมีไฟ มันเป็นรอยต่อหมู่บ้านนะคะนี่ ระหว่างบ้าน ตรงนี้มันติดบ้านไหนด้วยล่ะตรงนี้ เขาฝาก บ้านเขาฝากกับบ้านนาทุ่งกลางนะคะ นี่คือไฟดวงสุดท้าย ว้าบ แล้วเราก็จะมืดตลอดทาง <laughs> คือถ้าว่านะ ตอนนี้นี่คือเข้าในบ้านนาทุ่งกลางเลยทุกคน แต่แรกนะเดิมเขาเรียกว่าบ้านช่องคำ นี่แหละ ตอนนี้เราก็เห็นไฟ ไฟส่องสว่างข้างทางดวงแรกนะคะ อยู่ตรงหัวโค้ง เลยจากไฟนี้ก็ประมาณสัก 100 เมตรได้ทุกคน ก็จะเป็นบ้านครูย๊ะนะคะ นี่ ลดความเร็วเขตโรงเรียน เอาเพิ่มมาอีกสัก 50 เมตร <laughs> 150 เมตรทุกคน ก็จะถึงบ้าน นี่ไง นี่ไง โอ้ย ถึงบ้านแล้ว โอ้ย ก็มีทรายอยู่ด้วยหน้าบ้าน